ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกาค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ้น SOFI นะคะ
ครับผม SOFI นี่ก็เป็นตัวที่หลายคนจับตามองอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จัก SOFI กันสักนิดนะคะ เขาเป็นบริษัทฟินเทคใช่ไหมคะ ที่เน้นบริการการเงินครบวงจร
ใช่ครับ หลักๆก็คือสินเชื่อผู้บริโภค แต่ที่น่าสนใจคือเขากำลังพยายามปรับโมเดลธุรกิจ
ปรับยังไงเหรอคะ
คือให้มันไม่ต้องแบกสินทรัพย์เยอะ หรือที่เรียกว่า asset light มากขึ้นนะครับ พัฒนาแพลตฟอร์มเทคโนโลยีการเงินของตัวเองขึ้นมา
อ๋อ ให้คนอื่นมาใช้แพลตฟอร์มของเขาด้วย
ประมาณนั้นครับทำให้ตอนนี้เนี่ยสัดส่วนรายได้ที่เป็นค่าธรรมเนียม ไม่ใช่ดอกเบี้ย มันเพิ่มขึ้นเยอะเลย
เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
เกิน 41%ของรายได้รวมแล้วครับ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควร
ค่ะ แล้วก็เห็นว่ากลุ่มลูกค้าหลักเขาก็เครดิตดีด้วย FICO score สูง
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันว่า มุมมองเกี่ยวกับ SOFI ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ราคาหุ้นก่อนเลยค่ะ เห็นว่าผันผวนน่าดู
ครับ ผันผวนสูงจริง ๆ ครับ คือมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปแรงมากเกือบจะถึงจุดสูงสุดเดิมแถวๆ 18.5 ดอลลาร์
ที่ทำไว้เมื่อต้นปี 2025 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งที่เดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง เพิ่งลงไปต่ำสุดแถว 8.6 ดอลลาร์
โอ้โห จาก 8 กว่าขึ้นไปเกือบ 18 เหรียญครึ่ง ผันผวนมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันสะท้อนว่าตลาดก็คาดหวังสูง แต่ก็มีความไม่แน่นอนสูงเหมือนกัน
แล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์เขามองด้วยความระมัดระวังบ้างคะตอนนี้
ประเด็นใหญ่สุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้นนี่แหละครับ
มันแพงไปเหรอคะ
คือถ้าดู forward PE หรือราคาเทียบกับกำไรคาดการณ์ข้างหน้าเนี่ย มันพุ่งไปเกิน 50 เท่าแล้วครับ
50 เท่า
ครับ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเดียวกันที่อยู่แค่ประมาณ 10.5 เท่า
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับ สูงกว่าเยอะอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วภาพรวมกลุ่มการเงินเองก็ถูกมองว่าราคามันค่อนข้างตึงๆ แล้วด้วย
PE 50 นี่ยอมจ่ายแพงมาก แสดงว่าตลาดต้องคาดหวังการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ คาดหวังไว้สูงมาก
แล้วความเสี่ยงอื่นๆล่ะคะ นอกจากเรื่อง valuation ที่แพงแล้วมีอะไรอีกบ้าง
ก็มีความกังวลเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจมหภาคครับ คือมีการประเมินกันว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัว
ชะลอตัวนานไหมคะ
อาจจะลากยาวไปถึงปี 2026 เลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบความเชื่อมั่นการใช้จ่ายของผู้บริโภค
ซึ่งกระทบธุรกิจสินเชื่อของ SoFi โดยตรงเลยสิคะ เพราะยังเป็นรายได้หลักอยู่
ใช่ครับ แม้จะพยายามลดการพึ่งพา แต่รายได้หลักประมาณ 63%ก็ยังมาจากสินเชื่ออยู่ดี
อื แล้วมีความเสี่ยงอื่นอีกไหมคะ อย่างเรื่อง stagflation ที่เคยได้ยิน
ครับ อันนั้นก็เป็นอีกความเสี่ยง คือเศรษฐกิจไม่โต แต่เงินเฟ้อสูง อันนี้ยิ่งกดดันกำลังซื้อ แล้วก็อาจจะกระทบคุณภาพหนี้ได้ด้วย
เศรษฐกิจชะลอนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ แล้วความเสี่ยงเฉพาะตัวอื่นๆล่ะคะ อย่างเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ หรือนโยบายต่างๆ มีผลไหมคะ
มีครับ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ อย่างตะวันออกกลางตอนนี้ แล้วก็โอกาสที่สหรัฐอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องมากขึ้น
อันนี้กระทบหุ้นกลุ่มเติบโตแบบ SoFi ได้
ใช่ครับ เป็นปัจจัยกดดันได้เสมอ แล้วก็มีความไม่แน่นอนเรื่องภาษีการค้าโดยเฉพาะกับจีน
อ๋อ เรื่องกำแพงภาษี
ครับ อาจจะสร้างความผันผวนให้ตลาดได้ ซึ่งผลกระทบจริง ๆ อาจจะเห็นชัดขึ้นช่วงครึ่งหลังของปีนี้
แล้วถ้ามองในมุมธุรกิจเองล่ะคะ การที่เขาทำแพลตฟอร์มมีความเสี่ยงอะไรไหม
ก็มีครับ คือถึงแม้การเน้นค่าธรรมเนียมจากแพลตฟอร์มมันจะดี แต่ถ้าสภาพคล่องในระบบการเงินมันตึงตัวขึ้นมา
อาจจะกระทบพวก partner ที่มาใช้แพลตฟอร์ม
ถูกต้องครับ ถ้า partner ลดการลงทุน หรือชะลอการปล่อยสินเชื่อผ่านแพลตฟอร์ม รายได้ส่วนนี้ของ SoFi ก็อาจจะชะลอลงได้เหมือนกัน
ฟังดูมีความท้าทายหลายด้านเลยนะคะ ทั้ง valuation ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งภูมิรัฐศาสตร์ แต่อีกมุมนึงล่ะคะ การที่เขาพยายามปรับโครงสร้างธุรกิจมันต้องมีข้อดีที่ทำให้ตลาดให้มูลค่าสูงขนาดนั้นสิคะ
แน่นอนครับ จุดแข็งที่น่าสนใจก็มี อย่างแรกเลยคือไอ้ตัวแพลตฟอร์มที่ให้คนอื่นเช่าใช้ หรือ Financial Services Platform เนี่ย มันโตดีมากนะครับ
โตดียังไงคะ พอมีตัวเลขไหม
ล่าสุดนี้มีปริมาณธุรกรรมถึง 1.6 พันล้านดอลลาร์เลยครับ แสดงว่ากลยุทธ์นี้มาถูกทางแล้วจริง
ค่ะ แล้วการที่รายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นมาถึง 41%อันนี้ช่วยได้เยอะไหมคะ ในแง่ความมั่นคง
ๆ ช่วยได้เยอะครับ มันช่วยลดความอ่อนไหวต่อความผันผวนของธุรกิจสินเชื่อ แล้วนักลงทุนก็มักจะมองว่ารายได้ค่าธรรมเนียมมันมีคุณภาพดีกว่ารายได้ดอกเบี้ยด้วย
แล้วการที่เขามีฐานลูกค้าเดิมที่เครดิตดีอยู่แล้ว เขาใช้ประโยชน์ตรงนี้ยังไงคะ
เขาก็พยายามขายผลิตภัณฑ์อื่นเพิ่มให้กับลูกค้ากลุ่มนี้แหละครับ ที่เรียกว่า cross sell หรือ up sell
อ๋อ เหมือนสร้างรายได้เพิ่มจากลูกค้าเดิมไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรจาก Wall Street สอดคล้องกับมุมมองบวกของผู้บริหารเลย
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ มีทั้งความคาดหวังสูงจากการปรับโมเดลธุรกิจไปทางแพลตฟอร์ม ค่าธรรมเนียม แต่ก็เจอกับความเสี่ยงใหญ่ทั้ง valuation ที่แพงลิ่ว ทั้งเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ควรมอง SOFI ยังไงดีคะ
โดยรวมนะครับ แม้ว่าทิศทางการปรับธุรกิจมันจะดูดีมีศักยภาพในระยะยาว แต่พอมาชั่งน้ำหนักกับราคาหุ้นตอนนี้ที่มันสูงมากจริงๆ
สูงเกินไป
ประกอบกับความเสี่ยงรอบด้านที่เราคุยกัน ทั้งเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ยังพึ่งสินเชื่อเยอะอยู่ดี มันทำให้ความเสี่ยงที่ราคาหุ้นจะปรับฐานลงแรงๆเนี่ย มันมีอยู่สูงครับ
ค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เราพิจารณามาก็เลยมีมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวัง ให้น้ำหนักกับความเสี่ยงระยะสั้นพวกนี้ จนถึงขั้นแนะนำขายเลยครับ
ค่ะ การเจาะลึกข้อมูลวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพ SoFi ทั้งโอกาสและความท้าทายได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ
ครับผม มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยากทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือ ในเมื่อ SoFi เนี่ยเขากำลังเดินหน้าปรับโครงสร้างไปสู่ธุรกิจที่ดูมั่นคงขึ้นในระยะยาว ผ่านแพลตฟอร์ม ค่าธรรมเนียม แต่ในระยะสั้นก็เจอทั้งความเสี่ยงมหภาค ทั้ง valuation ที่สูงลิ่วคำถามคือ ในฐานะนักลงทุน เราควรจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างวิสัยทัศน์ระยะยาวของบริษัท หรือว่าความเสี่ยงเฉพาะหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้